นี่ก็เดินมาได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของระยะทางทั้งหมด ทางเดินก็เป็นทางเดินแคบๆนะครับเลาะตาม ภูเขาไปนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นทะเล ตรงนั้นก็เป็นพวกเกาะเกาะฮ่องกงนะครับเราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆทางนี้นะครับ ไป โอ้ย